สวัสดีครับที่นี่ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองผมขุนแผนเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมก็พามาอัปเดตรีวิวในส่วนของสต็อกที่ บริเวณแถวนี้นะเพราะว่าเมื่อวานจัดไปแล้ว <laughs> กับอีกแถวหนึ่งแถวด้านหน้านะแต่ว่าวันนี้นะครับจะขออนุญาตพามาแบบดูในส่วนของแถวนี้ตอนนี้ก่อนดีกว่านะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือด้านหน้าเนี่ยผมจะมีรถทั้ง Toyota มี Honda มี Isuzu นะครับเป็นทั้งเก๋งมีทั้งกระบะมีทั้งหัวเดี่ยวแคปแล้วก็สี่ประตูนะครับบริเวณกลุ่มนี้ของผมจะมีเป็น Z Edition ด้วยนะอ่าคันนี้มี Z Edition เป็นตัวแคปนะครับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและก็เป็นในส่วนของ รถ Toyota Revo สี่ประตูนะครับซึ่งเป็นตัวแบบ Prerunner อันน่ะธรรมดาแต่ที่ไหนรถแต่ละคันคือแบบปีใหม่ๆนั้นเลยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับบางคันก็สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับซึ่งมีทั้ง Camry นะ Toyota ที่เป็นแบบ กระบะนะแล้วก็ Camry แบบนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู อันนะก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งภายในเนี่ยครับทุกคันนะครับ detail ใกล้เคียงกันมาหมดเลยนะครับมีจังเป็นของหน่วยงานการประปาการไฟฟ้านะครับอาจจะเป็นบางคันก็จะเป็นของ Mitsubishi Motor ส่งกลับคืนมาเพราะว่าเช่าทางอาคเนย์ไปแล้วก็ส่งกลับคืนมานะครับ detail หลายๆคันใกล้เคียงกันนะครับจะเป็นแบบกลุ่มของ ในเครือด้วยนะครับที่เป็นแบบเบียร์ช้างอะไรเงี้ยครับ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True นะครับที่มีการเช่ารถของทางอาคเนย์ไปซึ่งด้านหน้าเนี่ยครับก็มีรถค่อนข้างเยอะเลยนะครับในส่วนของสต็อกโกดังฝั่งนี้นะครับจะมีทั้งในส่วนของ Altis นะครับ Altis เนี่ยเป็นรถโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นรถแบบว่าหมดสัญญาเช่าของธกสกลับคืนมานะครับคันนี้อยากจะบอกว่าราคาพิเศษมาก สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแม่รถสวยๆเงาๆฉ่ำๆนะครับแล้วก็จะเป็นรถของที่เป็นรถตู้นะครับเป็นหน่วยงานของธกสนะครับมีกรมสรรพสามิตกลับคืนมานะครับ Mitsubishi นะครับแล้วก็จะเป็น Mu X นะครับเอ Isuzu Mu X คันนี้หล่อเลยราคานะครับพิเศษเพียงแค่ เจ็ดแสน เจ็ดหมื่น เอ้ยโทษทีครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ ดีไซน์เขาค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็จะเป็น Mitsubishi Xpander นะครับนี่อยากจะบอกว่าคันนี้นะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้เป็นแบบตัว รถเจ็ดที่นั่งด้วยราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์แค่ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นแม่มันช่างน้อยเหลือเกิน บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เป็น M Performance นะครับ ที่เป็นตัว ห้าสามสามศูนย์ นะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็จะเป็นถามว่า เอ๊ะ เป็นรอยอะไร ฝนน้ำฝน <laughs> หยดลงมาขับรถรถจอดอยู่แล้วฝนหยดลงมานะครับ ก็วันรับเหมือนกันก็ทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้ แล้วก็จะมีเป็นตัว Camry สองจุดห้า จี นะครับ ที่เป็นหน้าตัว Minor Change แล้วก็ตัวหน้าที่เป็นตัว All New อ่าคันนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ นะ แล้วก็ Mitsubishi นะครับ ที่เป็น Mitsubishi Triton Cab นะครับ ซึ่งภายในนี้อยากจะบอกว่าแม่กลิ่นใหม่ตลบอบอวนนะ บวกกับ เลขไมล์สุดแสนจะพิเศษ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลแม่เจ้ามันน้อยเหลือเกินนะ แล้วก็เป็นแบบได้เกียร์เป็นแบบ แมนนวลแบบนี้นะอ่าสวยไปไหนสวยไปไหนนะครับ ได้ฟังก์ชันที่แบบว่า กล้องเนี่ยมองรอบคัน ซึ่งตอนที่ผมลองขับลองเล่นดูคือแบบ เฮ้ยมันมันเจ๋งนะครับ ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวที่ ออปชันนี้คือแบบจัดแน่นจัดเต็มกับ Mitsubishi Triton Plus นะครับ ซึ่ง ดีไซน์การตกแต่งของเขานะอ่าหล่อนะหล่อนะ ซึ่งหลายๆคันนะครับ อยากได้อยากชมอยากดูเข้ามาชมมาดูได้ แล้วก็ Civic นะครับ ตัวเนี้ย Civic ผมมี เอฟ ซี เอฟ ซี รถปี สองพันสิบแปด แท้ๆนะ บวกกับว่า ราคานี่มันเร้าใจซะเหลือเกิน ซึ่งตัวนี้ครับ เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวท็อปของรุ่น ตัวท็อปสุดของรุ่น ซึ่งเขาจะได้ในส่วนออปชันก็คือเป็นได้เบาะหนังมา ได้แบบหน้าจอนะครับที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ได้เป็นแบบจอใหญ่ๆแบบนี้มาเลยนะฮะ หล่อทีเดียวนะครับ ภายในที่แบบว่าเป็นเบาะหนังข้างข้างเนี่ยก็จะเป็นลาย Kevlar นะอ่า สวยครับ สวยคันนี้ดีไซน์ข้างหน้านี่สวยมากเลย Honda เอฟ ซี นะครับที่เป็นตัว Civic ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยด้านข้างเนี่ยผมมี Camry ใช่ไหมมีหัวเดี่ยวนะครับ ราคาคันนี้นะครับหัวเดี่ยว สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเป็น Isuzu นะครับ อ่า Isuzu Spark นะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power เทคโนโลยีรู้อยู่แล้ว เขาให้มาแบบว่าประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ Revo นะครับ สองจุดสี่ J นะครับ คันนี้ราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ สี่ ประตู เลขไมล์เยอะนิดนึงนะครับ ประมาณ สองแสน ต้นนะครับ แต่สภาพค่อนข้างโอเคเลย รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีด้วย Mitsubishi หัวเดี่ยวแบบนี้นะครับ ได้เป็นแบบติดคอกติดอะไรมาด้วยนะ อันนี้คือแบบรถโชว์จริงๆนะครับ เลขไมล์นี่แค่ประมาณหลักหมื่นกิโลเอง ราคานะครับพิเศษปี สองพันยี่สิบสอง ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นแบบเกียร์แมนนวลนะ แล้วก็คันนี้ก็ Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี เหมือนกันนะครับ เป็นตัว หน้าใหม่แล้วนะครับ ภายในนี่ก็จะมีรถค่อนข้างเยอะเลย Mitsubishi นะครับ Isuzu Toyota Z Edition และก็นี่อาผ่านนะครับ ใครหาอยู่เลขเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นอ่ะสนใจติดต่อทักทายได้สภาพสวยกริบสวยปิ๊งนะครับผมคันนี้แล้วก็ Camry นะครับที่เป็นตัวสีบรอนซ์นะครับมีสีดำสีบรอนซ์นะค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ตู้ทึบนะครับ ซึ่ง พื้นเนี่ยครับเขาเป็นแบบพื้นเรียบนะครับ แล้วก็ได้มาเป็นแบบบานสไลด์ด้านข้างนะครับ ใครหาอยู่ต้องการขนของนะครับ เอาไว้ใช้แบบว่าแม่ขนของเยอะๆเนี่ยตอบโจทย์เลยจริงๆนะครับกับ คันนี้นะครับ มีทั้ง Revo แล้วก็มีทั้ง Spark นะครับที่เป็น Isuzu สภาพนี่สวยเลย ราคาแค่ สามแสน เออตัวทีครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแม่เดี๋ยวลูกค้าไม่ซื้อ <laughs> บอก สามแสน อันนี้นะครับก็จะเป็น โตโยต้า Revo เหมือนกันนะครับ เป็นแคปนะครับ ราคาเนี่ยจะอยู่แค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ Mitsubishi Xpander นะครับ มีสีขาวสีเทาฟ้านะครับ สวยเลย ภายในนี่ค่อนข้างเยอะแน่นเหมือนกันเลย Honda เอช อาร์ วี นะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัวแบบเบนซินนะครับ กับทะเบียนนี้ สองหนึ่งแปดเก้า ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แม่สภาพมันสวยเหลือเกิน สีจริงนะครับเขาเป็นแบบสีขาวมุกนะ อ่า ไม่ใช่ขาวธรรมดา มีมุกมุกด้วย <laughs> แล้วก็ เอ ไอ เอส ห้าจี นะครับ ราคานี่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครต้องการเข้ามาอยู่ในธุรกิจ โทรศัพท์มือถือนะ ติดฟิล์ม รับติดฟิล์มนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ขายเคสมือถือ ขายโทรศัพท์มือถือนะครับ ออกตามบูธตามอีเวนต์ ผมว่าจบนะกับ เอ เอส ห้าจี ซึ่งตรงเนี้ยสามารถเห็นไหมตรงนิ้วผมชี้ เอ เอส ห้าจี ตรงเนี้ยสามารถลอกออกได้นะ ลอกออกได้สติ๊กเกอร์เอาออกให้ได้นะครับ ภายในนี่คือสวยเลย ใครอยากได้ มาทำธุรกิจนี้นะครับ เป็นมือถือหรือจะไปทำกิจการอื่นๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นมือถือเนี่ยมาผมพอรู้แหล่งอยู่ เดี๋ยวแจ้ง เดี๋ยวบอกรายละเอียดให้ใครอยาก มีอาชีพใหม่ๆนะอ่า <laughs> แล้วก็ Fortuner นะครับ Toyota Fortuner กับคันนี้นะครับ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สวยเลยสภาพเจ็ดเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น แล้วก็ตัวหน้าที่เป็นหน้าหมูแบบนี้นะ ที่เอ่อเป็นตัว Toyota Revo สองจุดสี่ อี นะครับ ได้เป็นแบบว่า เกียร์กระปุก เอ้ย โทษทีครับ <laughs> ได้เป็นแบบเกียร์ออโต้นะ พิเศษสำหรับคันนี้ ราคาอยากจะบอกว่า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแม่เจ้าได้เป็นแบบ สี่ ประตู แต่ตอนนี้ต้องบอกนิดนึง เลขไมล์เยอะหน่อยนะ ประมาณแสนกลางๆนะครับ กับสภาพนี่คือสวยเลย แต่ว่าขอเวลาล้างทำความสะอาดนิดนึง ทุกคันนี่คือจะบอกว่านะมันติดฝุ่นจริงๆ เพราะว่ามันเป็นสต็อกโกดังไม่ได้เป็นอยู่ในโชว์รูมนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอยู่ในโชว์รูมเนี่ยมันพื้นที่เนี่ยอาจจะน้อยนิดนึง แต่ว่าในสต็อกโกดังเนี่ยทุกคันเนี่ยครับแหมคือรถเยอะรถเยอะมาก ห้าหกร้อย คันนี่คือจอดเป็นแบบ เบียดเสียดยัดเยียดเหลือเกิน <laughs> นะครับ แต่สภาพโอเค กับคันนี้ด้วยเหมือนกัน Vios นะครับ ราคานี่อยากจะบอกว่า ส องแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แม่เจ้าอีกคันละบอกว่าฟังราคาแล้วทำไมแบบขนลุกเลย มันเป็นแบบว่าเออเอ้ยคันนี้อุ้ยขอโทษดูผิด คันนี้เป็นรถปี สิบแปด นะครับปีสิบแปด หน้าหน้า สิบแปด ถ้าหน้า สิบแปด คันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับโทษทีโทษทีแล้วก็จะมีคันนึงแต่ว่าเป็น Vios หน้าโฉมปี สองพันสิบหก นะครับ ราคาเขาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แม่เอ่อคือแบบว่า <laughs> ปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้ามาแล้วบอก เฮ้ย เอาคันนี้ราคา สองแสน ไม่ใช่นะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบแปด โฉมเนี่ยปี สิบแปด เนี่ยครับได้โฉมเดียวกับปี ยี่สิบ เลยนะ หน้าตาเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเลยต่างกันแค่เลขปีนะครับ แล้วก็คันนี้นี่ พระเอกของผมเมื่อวานลูกค้าพี่ลูกค้าต้องขอบขอขอบคุณพี่ชนิตานะครับ เห็นรีวิวดูรีวิวพี่บอกโอเค น้องแซม น้องขุนแผนพี่จองเลย เอาคันนี้อะสภาพนี้คือสวยกริบนะครับ ภายนอกนี่แบบว่าได้กระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ สภาพภายนอกนี่สวยปิ๊งเพื่อพี่ชนิตามาดูรีวิวผมอีกรอบหนึ่งจะได้เห็น เพราะว่าเมื่อคืนมืดไปหน่อยนึงก็เลยไม่ค่อยได้เห็นนะครับ สภาพภายนอกสวยจริงสวยจริงพี่ชนิตา แล้วก็ เปิดเข้ามาประตูภายในนี่เลขไมล์สามหมื่นสองพันสามสิบเอ็ด กิโลเมตร เลขไมล์แท้ๆนะครับ เช็คประวัติได้ มีกุญแจเพิ่มเติมให้มา สอง ดอก แล้วก็นี่เกียร์นะครับ เกียร์ได้เป็นเกียร์ manual มา แล้วก็ภายในนี่คือแบบเปิด smart cab เปิดด้านข้างได้ นี่เจ๋งไปไหนนะครับ พี่ชนิตาบอกว่า เอ๊ะ มันเปิดได้หรือเปล่า เปิดได้นะพี่นะ <laughs> อันนี้ก็สภาพนี่คือแบบสวยกริบเลยนะครับ ใครแบบว่า เฮ้ย เพิ่งเห็นรีวิวผมเมื่อวานนะครับ แต่วันนี้ทำไมจองไวจัง อ่ะ ก็พี่ลูกค้าดูดูหลายคันนะครับ สุดท้ายคือมาเห็นรีวิวคันนี้พี่ชนิตาก็เลยจองเลยบอกว่า น้องพี่เอาเลยคันนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยว มาจ่ายเงินนะ แต่ก็คือทำเรื่องโอนมัดจำเข้าบัญชีบริษัทนะครับ สภาพภายนอกนี่คือแบบสวยกริบนะครับ จองมาแค่ประมาณจองลูกพี่ลูกพี่ชนิตาจองมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวจะเอาออกไปให้นะครับ เพราะว่าวันนี้ติดด้านหน้านิดนึง เดี๋ยวเอาออกไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็สภาพภายนอกต้องบอกนิดนึงว่าไม่มีตำหนิใดๆ เห็นบอกว่าเอ้ยมันเป็นคราบคราบอะไรเป็นคราบฝุ่นครับพี่อ่าเอาออกนะ <laughs> นะครับ สภาพภายนอกสวยนะครับ ภายนอกนี่คือแจ๋วเลยนะครับ อ่ะอันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้ว ใครลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ รีบนิดนึงนะ เดี๋ยวเหมือนพี่ชนิตาเจอปุ๊บเอาเลยนะ คนอื่นก็โอ้เสียดายเนาะ <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ อี เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาเป็นแบบว่าหน้าล็อกโคนะอ่ากับราคานี่อยากจะบอกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้ตัวยกสูงด้วย แล้วก็แบบ สี่ ประตูอีกแม่มันช่างแบบ เร้าใจซะเหลือเกินนะครับ Mitsubishi Xpander ราคา ห้าแสนเก้ หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ สี่ ประตูนะครับที่เป็นแบบ Revo แบบนี้นะครับ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว สี่ ประตูแบบนี้นะครับอ่ะใครหาอยู่ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยจริงๆ กับราคานี้ค่อนข้างว้าวนะ Revo นะครับ ตอนนี้ช่วงแถวนี้ครับ Revo ค่อนข้างเยอะเยอะมากๆเลยจะเป็น Revo ที่เป็น สองจุดสี่ นะครับ E ราคาเนี่ยสี่แสนกว่าบาทแม่มันถูกใจเหลือเกิน แต่ว่าบอกว่าเอ๊ะราคาถูกกว่านี้มีไหมมีสำหรับคันนี้นะครับ Revo เหมือนกันได้สีขาวนะกับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทบอกว่าเอ๊ะทำไมมันราคามันต่างกันเกือบแสน คันนี้เลขไมล์สองแสนนะครับต้องบอกกันนิดนึงเลขไมล์สองแสนเลขไมล์เยอะ อย่างถ้าเป็นคันเนี้ยราคาเนี่ยสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าเลขไมล์น้อยมาก สภาพสวยสวยกริบเลยนะครับ แล้วก็บางคันหลาย ๆ คันก็มีตำหนิชนมาอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวจัดการเก็บรายละเอียดให้นะครับ หรือว่าดูเป็นคันอื่น ๆ นะครับ ภายในเนี่ยเยอะมาก ๆ แล้วก็ Accord Honda Accord นะครับ เป็นตัวไฮบริดสอง ตัวปี สองพันสิบแปด ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ Accord นะครับ ใครหาอยู่แบบนะอย่าพลาดเลยเพราะว่าออปชันภายในนี้เด็ดจริง ๆ แล้วก็จะมีเป็นตัว Revo นะครับ มีเป็นตัว Mitsubishi นะครับที่เป็นแบบนี่หลังคายกสูงๆแบบนี้นะอ่าสองเมตรกว่าแน่นอนเลยนะครับ แต่ว่าติดนิดนึงตอนนี้เพิ่งจะทำเรื่อง หน่วยงานส่งขอส่งกลับคืนนะครับ ก็ขายขายไม่ได้จำหน่ายไม่ได้นะครับ แต่ก็มีคันอื่นๆนะ อย่างคันนี้เหมือนกันเป็นรถของ ดี เค เอส เอช กลับคืนมานะครับ เป็น Isuzu นะครับ รถ Isuzu ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด หน้าเดียวกันหมดเลยนะครับ ต่างกันแค่ปีราคานี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ เดี๋ยววันรับรถก็เหมือนเดิม เก็บล้างทำความสะอาดให้นะครับ โฟร์ wheel นะครับ เป็นตัว Diff Lock นะครับ ตัวนี้อยากจะบอกว่าเขาเป็นตัวแบบว่าขับได้ทั้งสองล้อแล้วก็สี่ล้อบอกว่าเอ๊ะปกติมันก็ พูดกวนๆกันหน่อยมันขับได้สี่นี่ <laughs> มันขับเคลื่อนครับการขับเคลื่อนขับเคลื่อนเนี่ยจะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าหรือล้อหลัง แต่ตรงนี้ถ้าเป็น โฟร์ wheel เนี่ยเขาจะสามารถขับเคลื่อนได้ทั้งล้อล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะ แต่ว่าตรงนี้เราสามารถปรับในส่วนของการขับขี่ให้เป็นแบบว่าสองล้อก็ได้นะ ภายในนี้สวยกริบเลยนะครับ กับเลขไมล์ค่อนข้างกลางๆนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กิโลได้เกียร์แมนนวลมา สภาพภายในนี่สวยกริบบวกกับว่า เพิ่มเติมด้านหน้าเนี่ยเขาให้เป็นแบบว่าไฟไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วนะเน่หล่อเลยทีเดียวนะครับ มีไฟ daytime แบบนี้มาด้วยเป็นเส้นเลย คือ สภาพนี้คือผมว่าสวยนะสวยนะเขาได้เป็นขับสี่ใครแบบว่าชอบแบบ ลุยๆนะสายลุยเต็มที่เลยคันนี้ โฟร์ wheel diff lock นะครับอ่ะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสนใจติดต่อได้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ครับแถวนี้จะค่อนข้างเยอะนิดนึงครับรถเบียดเสียดเลยแล้วก็เป็นรถของการไฟฟ้านะครับที่เป็น มิว เอ็กซ์ แบบนี้นะอ่ะสนใจเข้ามาชมเข้ามาดูได้นะครับแล้วก็อีกคันนึงด้านหน้าผมเนี่ยก็จะเป็น Vios เหมือนกันนะครับทะเบียนหนึ่งหนึ่งห้าสี่คันนี้หน้าตาเป็นแบบไหนมาดูกันก่อนเดี๋ยวปล่อยไกลผม <laughs> คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับกับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Vios ใครหาอยู่นี่อย่าพลาดจริงๆสนใจเข้ามาชมเข้ามาดูก่อนได้ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ รถของ ที โอ ที กลับคืนมานะซึ่งถามว่าเอ๊ะไอเหล็กหลังคาส้มๆมันมันคืออะไรเขาเอาไว้แบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ บันไดลิงอะครับเขาเอาไว้ เก็บบันไดนะครับเพื่อที่จะปีนป่ายนะซึ่งตรงเนี้ยใครไม่ชอบเอาออกให้ได้นะแล้วก็สติ๊กเกอร์เนี่ยเดี๋ยววันรับรถลอกออกให้นะครับแบบสวยกริบแน่นอนนะครับสวยกริบเลยมีทั้ง ที โอ ที นะที่เป็นหน้าหมูป่าแบบนี้นะแล้วก็จะเป็นหน้าตัวหมูหน้าหมูอย่างนี้นะครับกับคันนี้นะครับอยากจะบอกราคาเพียงแค่ สามแสนกับเก้าพัน บาทเท่านั้นกับสีขาวแบบนี้แบบวันรับรถเนี่ยสภาพเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้วันรับรถนี่คือสวยกริ้งสวยปิ้งจริงๆนะครับใครอยากได้อยากดูมาชมก่อนได้แล้วก็เป็นรถตู้นะครับที่เป็น รถตู้แบบว่า เกียร์ออโต้อ่ะใครหาอยู่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซึ่ง เลขไมล์ค่อนข้างโอเคนะมีทั้งไมล์หลักหมื่นแล้วจนถึงไมล์หลักแสนนี้ได้เป็นแบบเกียร์ออโต้ด้วยนะนะใครหารถตู้ที่เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้แล้วก็ได้เป็นเบาะแบบนี้นะเบาะหนังแบบเดิมๆสวยๆอย่างนี้อ่ะสนใจติดต่อทักทายได้ซึ่งตรงนี้ครับเป็นรถของกรมสุขภาพจิตกลับคืนมานะครับแล้วก็ตัวรถตู้ที่เป็นเกียร์แมนนวล เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สภาพภายในภายนอกสวยนะครับขอเวลาล้างทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้อย่างเดียวนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นสต็อกในส่วนของกลุ่มแรกวันนี้ที่รีวิวไว้นะครับส่วนพรุ่งเมื่อวานก็จะเป็นรีวิวสต็อกกลุ่มนี้ฝั่งนี้เมื่อวานคือแบบโอ้โหเหนื่อยจริงๆนะครับสำหรับรถแต่ละคัน detail แต่ละคันนี่คือแบบว่าไม่เหมือนกันเลยสักคันหนึ่งซึ่งแต่ละคันเนี่ยครับ มีทั้งเลขไมล์น้อยไมล์เยอะนะครับแต่บอกว่าเอ้าแล้วถ้าผมตัดสินใจอยากได้คันนี้ล่ะเลขไมล์มันเยอะแต่ว่าราคาถูกเนี่ยรับประกันหรือเปล่ารับประกันเหมือนกันนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าฟรีหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่ง บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นอีกหนึ่งปีด้วยกันวันนี้พูดนาน <laughs> หายใจแทบไม่ทัน <laughs> รถเยอะครับอากาศร้อนด้วยนะวันนี้ช่วงช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยนะคือแบบอากาศค่อนข้างอบๆนิดนึงนะครับแต่ว่าด้วยแบบว่า รถค่อนข้างเยอะนะครับรีวิวแบบเกือบทุกคันจะไม่ไหวนะก็จะแบบมีการแบ่งบ้างนะว่าคันนี้ก็พูดประมาณนี้ราคาประมาณนี้นะส่วนลูกค้าท่านไหนอยากจะชมอยากจะดูนะครับมาชมมาดูรถก่อนได้นะครับรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีสิทธิพิเศษอันนี้มอบให้กับ ลูกค้า อาร์ ดี อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดนะครับที่ซื้อกับผมขุนแผนบอกว่าเอ๊ะลูกค้าบางท่านบอกว่าบางทีก็จำได้ในชื่อว่าแซมนะบางทีก็แบบว่าเอ๊ะให้เรียกว่าขุนแผนซึ่ง จะแจ้งเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าในในกลุ่มพนักงานที่เป็นเซลล์เนี่ยครับจะมี พนักงานชื่อแซมเนี่ยสองท่านมีทั้งรวมตัวผมแล้วก็เซลล์อีกท่านหนึ่งชื่อแซมก็เลยพยายามแบบว่า ทำเป็นเอกลักษณ์ตัวเองนิดนึงว่าขุนแผนเยอรมันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วจะเรียกว่าแซมหรือว่าเรียกว่าขุนแผนเพิ่มเติมก็ได้แต่ถ้าเดินเข้ามาปุ๊บก็เรียกว่า มาหาน้องแซมที่ใช้ชื่อว่าขุนแผนอันแล้วแต่เลยนะครับแต่ถ้าจะบอกรปภว่ามาพบขุนแผนหรือว่าขอเบอร์โทรผมดีกว่านะครับศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด เบอร์นี้นะครับโทรมาได้หรือว่าจะขอไลน์ขอ เป็นอะไรนะ location เดี๋ยวส่งให้รอบนึงครับว่า อยากจะเข้ามาชมเข้ามาดูหรือขอ รูปภาพตัวรถนะบางส่วนเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้นะลูกค้าบางท่านบอกโอ้ยขุนแผนผมอยู่ไกลผมอยู่เชียงใหม่ ซื้อได้ไหมเนี่ยซื้อได้ครับก็ เหมือนกันลูกค้าซื้อสดนะครับพี่ลูกค้าซื้อสดก็ ไม่เก็บ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็จัดไฟแนนซ์ได้แปดสิบสี่งวดซึ่ง detail รถแต่ละคันไม่เหมือนกันเห็นจากรีวิวแล้วบอกว่าเอ๊ะผมอยากได้คันนี้จังเลยอ่ะทักมาแล้วก็เดี๋ยวผมส่งรูปภาพเพิ่มเติมก็ไปให้นะครับสำหรับการอัปเดตสต็อกวันนี้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งถ้าลูกค้าซื้อสดเนี่ยครับทางบริษัทไม่เก็บ แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าเจ็ดเก็บ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำไมต้องเก็บนะครับซึ่งเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งบริษัทนะครับจะไม่ได้เก็บ แวต แล้วแต่ว่าถ้าอย่างตามเต็นท์นะครับตามเต็นท์ทั่วๆไปอาจจะมีการเรียกเก็บลูกค้าอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทางอาคเนย์รถดีเด็ดนะครับ ไม่เก็บ แวต ลูกค้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตีง่ายๆคิดง่ายแสนละ เจ็ดพัน นะครับอย่างบางที ห้าแสน ก็รอเข้าไปเกือบ สองสาม หมื่นนะซึ่งตัวนี้ประหยัดไปได้ด้วยนะแล้วก็ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดด้วยกันแม่ผ่อนกันสบายยาวๆเลยแล้วก็เพิ่มเติมนะครับดอกเบี้ยพิเศษด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแม่เจ้ารถก็สวยนะครับดอกเบี้ยก็ถูกนะครับ อะไรอีกอะ รับประกันด้วยอันนะสิทธิพิเศษมอบให้อีกคือแบบที่ไหนมีอีกนะสนใจติดต่อทักทายได้บอกเอ๊ะเข้ามาแล้วผมไม่รู้จะติดต่อใครติดต่อขุนแผนเลย <laughs> โทรหาก่อนก็ได้นะครับโทรหาแล้วก็เดี๋ยวยังไงผมขอนี้เดี๋ยวขุนแผนขออนุญาตเดินไปรับด้านหน้าโกดังนะบอกว่าเอ๊ะผมใกล้จะถึงแล้วนะขุนแผนอ่าได้เลยไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมเดินออกไปรับได้นะครับว่าอยากจะดูรถคันไหนบอกว่าเอ๊ะดูข้างในเข้ามาในสต็อกได้ไหมเนี่ยสต็อกโกดังเข้าไปดูได้ไหมเข้ามาดูได้ครับเดินเข้ามาชมเข้ามาดูกันได้เดี๋ยวผมขออนุญาตพาพี่ลูกค้าเข้ามาชมเข้ามาดูดีกว่านะครับสนใจติดต่อทักทายได้นะครับฝากติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆบางทีอาจจะมีรถคันที่สวยๆคันที่ถูกใจนะครับอยากได้เป็นแบบคันนี้จังเลยนะอยากได้รถคันนี้อยากได้รถแบบนี้นะครับ นะเผื่อว่ามีรถที่ถูกใจราคาโดนๆนะครับ อดอกเบี้ยถูกๆอ่ะนะยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดนะครับติดต่อผมได้ผมขุนแผนนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ